อย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่าวันนี้เราจะมีแอดมินแฟนคลับน้องหยินน้องวอมาวันนี้ก็เลยเปิดเพลงให้เลยเริ่มต้นชั่วโมงที่3นะครับอ้อนไม่เก่งนะครับจากน้องหยินน้องวอก็ยังอยู่ด้วยกันที่นี่นะครับ Mellow 97.5 Livingyourpop ชั่วโมงที่3แล้วนะครับกับผมต้นธนสิทธิ์แล้วก็อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเรามีแอดมินเนาะของน้องหยินน้องวอมารออยู่ในสายแล้ว ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้ก่อนเย้สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อเจนค่ะ
คุณเจินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับวันแนะนำตัวนิดนึงครับว่าเป็นใครอะไรยังไงเป็นแอดมินใครอะไรยังไงครับ
ค่ะชื่อเจนค่ะ เป็นแอดมินอยู่บ้านหลินวอ Family Official ค่ะ
เย่อ่ะทีนี้คืออันแนะนำหรือว่ารีวิวหยินวอให้กับชาว Mellow 97.5 ได้รู้จักกันหน่อยสักเล็กน้อยครับลองแบบรีวิวในมุมของคุณเจินอะไรอย่างเงี้ย
รีวิว ก็น้องเป็นคนน่ารักค่ะ เป็นความสามารถโดยเฉพาะน้องวอนมีความสามารถทุกด้านเลย
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะร้องเพลงเก่งเนาะน้องวอเขาชอบร้องเพลงเนาะ
ส่วน ใช่ค่ะ เขาก็จะทั้งเล่นดนตรีทั้งร้องเพลงการแสดงก็ดี
อืมโอเคครับทีนี้ถามคุณเจินนิดนึงว่าตัวคุณเจินเนี่ยเริ่มชอบน้องหยินน้องวอมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็เหตุผลที่ชอบสองคนเนี้ยเพราะอะไรครับ
ค่ะ ก็ที่คือติดตามน้องมาจากซีรีส์End of Love ค่ะตอน
อืมครับ
ที่ค่ะ เพราะว่าน้องมาแสดงด้วยกัน ครั้งแรก เพราะน้องหยินเป็นเรื่องแรกเลยในการแสดงเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
ก็ชอบเรื่องของ เคมีที่เข้ากันในซีรีส์ค่ะ แล้วก็มาดูไลฟ์ดูอะไรเนี่ยก็เห็นความน่ารักของทั้งคู่เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคก็เรียกได้ว่าคือโดนตกมาจากซีรีส์นั่นแหละว่าง่ายๆเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคแล้วทีนี้ ตัวคุณเจินเนี่ยชอบผลงานไหนของหยินวอมากที่สุดครับ
ของหยินก็มีน่าจะมีแค่อันเดียว แต่ว่าของน้องวอนี่คือ มันดู เรื่องพอเราโดนตกเข้ามาในด้อมเราก็ย้อนกลับไปดู เรื่องเก่าๆอย่างพวกฮักทรานซิสเตอร์ ก็มีเสน่ห์นะคะ ในเรื่องของการพูดภาษาอีสานอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมโอเค
แล้วก็เรื่องของร้องเพลงเล่นดนตรีมีเสน่ห์มากเวลาตีกลอง
อ่าฮะได้เลยโอเคทีนี้อยากให้เล่าเรื่องความประทับใจในตัวหยินวอให้ฟังหน่อยครับ
น้องเป็นคนน่ารักค่ะเป็นกันเองก็ ส่วนใหญ่เราก็จะมอง น้องจาก ไลฟ์จากอะไรไกลๆนะคะ เพราะว่าน้องพอดีว่ามาทำช่วงสถานการณ์โควิดกันพอดี
ก็เลยไม่ค่อยได้เจอตัวเป็นๆตัวจริงอะไรอย่างนี้เนาะไม่ค่อยได้ไปตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็คือเน้นดูในไลฟ์ในอะไรไปอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ด้วยค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับทีนี้ถามนิดนึงเออคือเราอะรู้มานานแล้วว่าแบบเออชื่อด้อมเนี่ยเขาคือแบบชื่อว่าหมูยอทีนี้อยากเออให้คุณเจนบอกที่มาอีกทีนึงว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบเป็นมายังไงถึงมาได้ชื่อว่าหมูยออะไรอย่างเงี้ยครับ
เนื่องจากว่ามีไลฟ์หนึ่งค่ะก็ถามว่าไหนๆก็เป็น คู่กันแล้วมีบ้านคู่แล้วมีแฟนคลับชอบอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็เลย
อ่าฮะ
ให้เรียกแฟนคลับว่าอะไรเขาก็เลยนึกใช้ชื่อของทั้งสองคนนะคะวอกับหยิน
ครับ
มัน mix รวมกันแล้วอ่ะใกล้ๆกันก็คือยอ
อ่า
น้องหยินก็เลยหมูยอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอ้ยน่ารักเออน่ารักโอเคทีนี้อยากรู้นิดนึงว่าแบบชาวหมูยอเนี่ยมีแบบวิธีการ support น้องๆยังไงบ้างครับเวลาแบบ
ค่ะ
ออกผลงานหรือว่าไปตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
หลักๆเลยค่ะปั่นเทรนด์อันนี้มีเป็นเรื่องเด่นมากของด้อมนี้นะคะเทรนด์จะขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือไม่ใช่เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
เรื่องของ ใน ไลฟ์ต่างๆก็จะมีคนเข้าไป ติดตามเยอะไปคอยคอมเมนต์คอยอะไรน้องๆเลยค่ะมีความสนุกสนานตรงนั้นอยู่เยอะเหมือนกัน
อืม โอ้ยแต่เรียกได้ว่าทวิตเตอร์นี่หยินวอนี่ก็คือแบบว่าเฮ้ยแบบ
ก็
happening อยู่นะเพราะตัวต้นเองเนี่ยเห็นแบบเห็น แฮชแท็กแบบหยินวอบ่อยมากเพราะต้นเองก็คือเป็นคนที่เล่นทวิตเตอร์นะแสดงว่าแบบอุ้ยแฟนคลับแบบ active มากๆเลยกับทวิตเตอร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
โอเคทีนี้พรุ่งนี้เนี่ยทราบมาว่าเป็นวันเกิดน้องวอแล้วทีนี้ก็อยากจะรู้ว่าแบบแฟนคลับมีโปรเจกต์มีเห็นว่ามีจัด pre-birthday อะไรยังไงกันบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะเรื่องของ birthday นะคะปีนี้ก็จะมีส่วนที่ทั่วไปก็คือจะมีโปรเจกต์ LED
ครับ
แล้วก็มี ก็จะมีแต่ว่าทางบ้านนะคะของปีนี้ก็จะไม่ได้ขึ้น LED จะเป็นด้อม เป็นบ้านแฟนคลับอินเตอร์หรือบ้านแฟนคลับอื่นๆค่ะที่ ติดต่อขึ้น LED ก็มีทั้งที่ MBK นะคะมีที่ Empire Tower มี หลายๆที่ค่ะพารากอนวันที่ 23จะมีที่พารากอนขึ้น
อืม โอ้โหยิ่งใหญ่มาก สุดยอดเลยทีนี้
ค่ะ ก็
อย่างที่ต้นได้บอกไปว่าต้นน่ะมีเซอร์ไพรส์มาให้แฟนๆคลับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ให้คุณเจินด้วย คุณเจินรู้ไหมว่าตอนเนี้ย น้องวออยู่ในสายกับเราแล้วนะ
จริงเหรอคะ
จริงไหมจริงไหมไหนขอเสียงน้องวอหน่อยครับ ฮัลโหล เอ้ยนี่ไม่ได้แกล้งนะเขาบอกว่าน้องวออยู่ในสายกับเราจริงๆนะฮัลโหล
สวัสดีครับ
เอ้
ครับผม
ย
ดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับขึ้นรถก่อน
น้องวอกำลังจะขึ้นรถอยู่แป๊บหนึ่งเนาะรอน้องอยู่เป็นไงคุณเจินเซอร์ไพรส์เลิศไหม
โอ้
ว้าว
เลิศมาก ผมเพิ่งรู้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว
เอ้ย ฮัลโหลน้องวอได้ยินไหมลูก
ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเคครับน้องวอ อยากให้น้องวอแบบฝากบอกอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับ
โอ้เหมือนรายการเรียลลิตี้เลย ผมเพิ่งรู้เลยครับ
<laughs>
ก็ บอกอะไรเดียว
ที่แบบว่าเขาจัดแบบเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้วันเกิดแล้วที่บอกเห็นแฟนคลับบอกว่าจัดมีโปรเจกต์มี pre-birthday อะไรอย่างเงี้ยอยากบอกอะไรแฟนคลับบ้างครับ
โอ้โหโอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยครับ ไม่รู้ <laughs>
<laughs>
ก็ขอบคุณมากครับที่ งานวันเกิด คือโอ้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะแบบมีคนจัดให้เยอะขนาดนี้เพราะไปดูในทวิตเตอร์ก็ผมมีรถแห่มีอะไรด้วย
ยิ่งใหญ่เนาะยิ่งใหญ่เนาะมีแบบ MBK บิวบอร์ดเนาะ
create มากครับก็ ใช่ใช่ครับ ครับขอบคุณมากจริงๆครับก็ พรุ่งนี้ก็วันเกิดแล้วก็ อวยพรอะไรก็ขอให้ คืนกลับไปหาทุกคนนะครับ
สุดยอดมากเลยน้องวอคือพี่ก็ขอhappy birthday น้องวอล่วงหน้าแล้วกันเนาะพรุ่งนี้วันเกิดแล้วเนาะ
ครับผม
โอเคให้น้องวอฝากผลงานหน่อยครับตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
ผลงานก็ กำลังจะมี มินิซีรีส์ครับก็ เร็วที่สุดก็จะมีมินิซีรีส์ครับต้นเดือนหน้า on air แล้วครับ
ว้าว
ใช่ครับครับเร็วๆครับผม
โอเค ได้เลยขอบคุณมากๆเลยน้องวอเดี๋ยวพี่เมื่อกี้พี่เพิ่งเปิดอ้อนไม่เก่งนะแล้วเดี๋ยวจบ phone in นี้เดี๋ยวพี่จะเปิดวอลแวร์ให้อีกเต็มที่เลยฉลองวันเกิดให้น้องวอ
อ๋อได้ครับ โอ้ เป็นเกียรติมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยน้องวอ happy birthday นะครับ happy birthday ล่วงหน้าครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณเจินเป็นยังไง happy ไหม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอเสียงปรบมือหน่อย ขอบคุณน้องวอด้วยนะครับนี่ก็คือ ทาง Mellow 97.5 ของเราก็คือจัดมาเซอร์ไพรส์คุณเจินแล้วก็เซอร์ไพรส์แฟนๆของน้องหยินน้องวอเต็มที่เลย โอเคสุดท้ายนี้อยากฝากบอกอะไรกับชาว Mellow บ้างครับคุณเจิน
ก็ขอให้สนับสนุนหยินกับวอไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่ ช่วยกันสนับสนุนตั้งแต่ตอนอ้อนไม่เก่งมานะคะ
ได้เลยยินดีมากๆเลยวันนี้ขอบคุณคุณเจินมากๆเลยครับแล้วเดี๋ยวทาง Mellow ของเราก็จะเปิดเพลงทั้งอ้อนไม่เก่งแล้วก็ซิงเกิลใหม่ๆของน้องวอน้องหยินมาเรื่อยๆเลยถ้าเกิดออกเพลงมาเดี๋ยวทาง Mellow เราจัดให้แน่นอนวันนี้ขอบคุณคุณเจินมากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับขอบคุณครับ